สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบบ่ายมาเลยพี่นะสำหรับแผงจรนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่พี่แต่เนื้อแน่นอนนะครับ ของเราบอกเลยว่าจัดเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับนะก็ราคาพร้อมส่งนะพี่นะ200 300นะพี่นะนะครับก็พร้อมส่งทุกรายการอยู่แล้วเก็บเงินปลายทางเดียวพี่เดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกพี่ทุกท่านนะครับนะวันนี้มีอะไรบ้าง รายการแรกนะครับรายการแรกก็ต้องเอาแบบว่าเขาเรียกว่าพระแบบว่าพระเดิมๆพระแบบกระชากใจนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่านเนื้อสวยมากนะต้องใช้คำนี้พี่เนื้อสวยมากแล้วพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย องค์นี้นะครับนะลงรักนะลงรักลงชาติชัดเจนนะครับนะเป็นธรรมชาติพิมพ์สวยคมชัดลึกดูพิมพ์เลยมีมิตินะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านซึ่งผมก็ไม่ทราบที่หรอกพี่นะจะเป็นพระที่ไหนแต่บอกเลยว่าได้เดิมนะบอกเลยว่าได้เดิมแน่นอนนะครับนะเนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับข้ามน้ำมันตังอิ้วเลยเหรอนะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะใครไวใครได้ใครไวใครได้หมายเลขนะพี่ไม่เอาหมายเลขดีกว่าอันนี้เอา300เลยกันนะไม่ต้องใส่หมายเลขหรอกนะครับเพราะว่ามีองค์เดียวนะครับไม่เหมือนที่ไหนและไม่มีที่ไหนเหมือนนะครับเอา300นะครับมาองค์แรกนะครับองค์แรกเอา300แล้วก็พระรอดนะอันนี้น่าจะเป็นพระกุนะครับนะไม่รู้ว่าขึ้นที่ไหนพี่นะพระรอดองค์นี้โอ้โหไข่บึ้บบับนะครับไข่สวยไข่สวยไข่บึ้บบับเลยพี่นะพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นี่คือความเก่านะครับความเก่าแบบปฏิเสธไม่ลงนะครับโอ้โหเก่าเดิมๆนะครับเก่าเดิมอยู่นะพี่สำหรับองค์นี้นะนะครับพระรอดเอา300นะครับพระรอดไม่รู้ขึ้นกูไหนแต่บอกเลยว่าแค่หากูอย่างเดียวนะครับนะเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไปต่อเลยพี่นะครับสำหรับวันนี้สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับนะองค์นี้ครับพี่นะครับลงรักปิดทอง และเนื้อนี่บอกเลยว่าดูเนื้อด้านหลังแก่งแก่งมากนะไม่ได้แก่งธรรมดานะแก่งมากนะครับนะองค์นี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อดูการลงรักดำนะครับดูการลงรักดำรักดำต้องแห้งต้องไม่เลื่อมนะครับรักดำต้องแห้งต้องไม่เลื่อม นะเรื่อมเราไม่เอาพี่นะเราต้องการความแห้งความเก่าใช่ไหมนะครับนะแต่วันนี้พระสวยนะหูประบ่านี่พี่ดูหูพระเลยพี่ดูหัวของพระนะพี่นะประบ่านะเป็นพิมพ์ฐานอะไรฐานแซมหรือเปล่านะเป็นพิมพ์ฐานแซมป่ะหรือเป็นของหลวงพ่ออะไรหูประบ่าสวยมากนะครับสวยมากองค์นี้นะครับด้านหลังนี่ดูความแกร่งเนี่ย นะพี่ดูความแกร่งความเก่าดูเนื้อด้านหลังนะครับนะองค์นี้ใครไวใครได้นะนะครับองค์นี้ใครไวใครได้ผมเอาเป็นหมายเลขหนึ่งแล้วกันเอา300นะครับมาหมายเลขหนึ่งครับพี่องค์นี้นะ300 บาทนะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้สวยสวยแบบ perfect นะครับหมายเลขหนึ่ง300 บาทนะครับใส่ไปเลยนะครับเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับนะหมายเลขหนึ่งครับพี่300นะครับแบ่งปันกันไปนะครับไปต่อ สำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญกะไรเงินนะครับนะโอ้โหเหรียญกะไรเดิมๆเลยพี่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะเหรียญหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ด้านหลังนะพี่นะปี13เห็นไหมเนี่ยธรรมชาติพระธรรมชาติเหรียญชัดเจนครับพี่นี่ครับนะองค์นี้เป็นเหรียญที่มีกระไรสวยหูปิ้นเดิมๆองค์นี้เอา300 บาทแนว300 บาทเบาๆบางๆพี่แบ่งปันกันไป300 บาทนะครับ 300แล้วก็องค์นี้หมายเลข2นะครับสมเด็จหมายเลข2องค์นี้นะเนื้อสวยนะพี่นะน้ำเนื้อมวลสารนะองค์นี้เป็นเนื้อมวลสารเนี่ยพี่นะครับนะที่มีความเก่าแห้งพิมพ์สวยคมชัดลึกเก่าแห้งพิมพ์สวยและคมชัดลึกนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังหนังสือจีนนะครับด้านหลังเป็นหลังหนังสือจีนธรรมชาติและชัดเจนนะครับโอ้โหนี่ดูเนื้อดิ แม่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับองค์นี้เอาเท่าไหร่ดีอะ300ไปนะครับ300ไปพี่นะครับองค์นี้นะนะครับหมายเลข2เอาละพี่นะหมายเลข2เอาไป300นะครับนะแบ่งนะบอกแล้วว่าแบ่งหมายเลข2 300นะครับไปต่อดิพี่นะครับนะ ไปต่อดินะครับแล้วองค์นี้เป็นพระขุนแผนขุนแผนองค์นี้สวยนะเป็นของอยุธยาหรือเปล่านะขุนแผนองค์นี้พี่นะไม่ว่าจะเป็นร่องนิ้วนะครับเนื้อ ร่องนิ้วเนื้อความเก่าเนื้อดินที่แห้ง นะครับเนื้อดินที่แห้งองค์นี้นะพี่นะละเอียดโอ้โหละเอียดมากนะดินสวยนะดินสวยพิมพ์สวยการแกะพิมพ์ก็สวยนะเนื้อด้านหลังก็แห้งนี่แบบลงตัวนะบอกเลยว่าองค์นี้ลงตัวเลย ใครไวใครได้อะ300นะขุนแผนเนื้อดินนะครับน่าจะเป็นของอยุธยาพี่นะขุนแผนเนื้อดินของอยุธยา300 บาทนะครับนะแบ่งปัน300 บาท แล้วก็องค์นี้พี่หลวงพ่อเงินเนี่ยพี่นะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยม นี่ดูความเก่าเก่าจนขึ้นเกล็ดนะไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่าจนขึ้นเกล็ดเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะเก่าจนขึ้นเกล็ดกระดี่เลยพี่ดูเนื้อเนี่ย เกล็ดกระดี่นะขึ้นเป็นเกล็ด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 เลยเนี่ยดูช่อเนี่ย300นะ300 บาทครับพี่แบ่งปันนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะนะครับเป็นพระเขาเรียกอะไรเม็ดพระธาตุนะเม็ดพระธาตุดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเม็ดเนี่ยนะองค์นี้เป็นสมเด็จวังหน้าด้วยเปล่านะวังหน้าหรือนครพนมนี่แหละนะวังหน้าหรือนครพนมนี่แหละพี่ นะนี่เป็นสมเด็จนะสมเด็จวังหน้าหรือนครพนมอันนี้ก็เก่าเก่าแห้งแกร่งนะเก่าแห้งและแกร่งสำหรับองค์นี้เอา200ได้ไหมนะครับสมเด็จพระธาตุพนมเนี่ยเอา200นะแบ่งปันให้นะแบ่งปันให้พี่เอาไป200นะครับอันไหนที่แบ่งได้แบ่งหมดวันนี้นะครับมาเพื่อแบ่งโดยเฉพาะนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้พี่นะไม่ธรรมดาแล้วพี่นะเป็นสมเด็จปกโพเนื้อสวยนะสมเด็จปกโพเนื้อสวยมาก ไม่ได้สวยธรรมดานะสวยมากนะสวยมากดูเนื้อดินะดูเนื้อดูก้านโพดูคราบความเก่า นะดูเนื้อดูก้านโพและดูคราบความเก่านะครับองค์นี้เป็นอะไรที่สวยสวยลงตัวกับพี่ยันหลวงพ่อกวยชัดเจนอยู่แล้วนะครับยันหลวงพ่อกวยชัดเจนอยู่แล้วสำหรับองค์นี้นะครับไม่ธรรมดาพี่เอาแบ่งให้นะเอา300นะครับปกโพพ่อกวยในพี่นะครับสมเด็จโพ9ใบใช่ไหมนะครับหลวงพ่อกวยสวยมากนะครับ300 บาท แล้วก็สมเด็จครับพี่อันนี้หมายเลข3สำหรับองค์นี้นะพี่นะหมายเลข3องค์นี้เป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นวัดอะไรวัดบางขุนพรหมหรือวัดระฆังเดีย นี่พี่นะครูบางขุนพรหมหรือวัดระฆังนะพี่นะเนื้อสวยนะมวลสารเป็นก้อนเนื้อเขาสวยและมวลสารเขาจะเป็นก้อนก้อนก้อนนะพี่นะนะครับร่องรอยความเก่าแนวคราบที่เป็นธรรมชาติร่องรอยความเก่าคราบที่เป็นธรรมชาตินะครับด้านหลังด้านหลังก็จะมีมวลสารที่เป็นก้อนอยู่แล้วพี่นะมวลสารเขาจะเป็นก้อนก้อนก้อนอยู่แล้วดูเนื้อดิ องค์นี้นะไม่น่าพลาดนะองค์ละ300นะไม่น่าพลาดเลยพี่นะพระฟอร์มนี้นี่ขายได้หลายเลยล่ะพระฟอร์มนี้พี่นะดูเนื้อดิ โอ้ยไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วพี่รอยสับตอกชัดเจนเป็นธรรมชาติแบบนี้รอยสับตอกชัดเจนและเป็นธรรมชาติแบบนี้300 บาทนะพี่หมายเลข3นะครับนะหมายเลข3เอาไป300นะครับใส่ซองแล้วเขียนราคาเลยนะครับหมายเลข3นะพี่นะ300 บาท หมายเลข3 300นะครับ ไปต่อครับพี่นี่ครับโหนี่มันพระสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อว่านตรงนี้นี่พระนี่จัดให้สวยๆเดิมๆทั้งนั้นเลยพี่แนวแบบว่าเขาเรียกอะไรเล่นแบบรวดเร็วนะครับเราไม่ยืดเยื้อนะครับนะเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อเดี๋ยวคนฟังจะเบื่อพี่เรารวบรัดตัดตอนแบบสรุปให้เลยนะครับองค์นี้เอา300นะครับนะองค์นี้300พี่เนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300 บาทนะครับแบ่ง300 บาทแบ่งแล้วก็ขุนแผนนะขุนแผนหลวงปู่ทิมก็ไม่ธรรมดาพี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูการลงรักนะพี่ดูเนื้อดูการลงรักนะครับนะองค์นี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อดูการลงรักนะครับองค์นี้นะดูด้านหลังเนี่ยนะครับดูเนื้อเขาเนี่ยนี่คืออันนี้อยู่ในตลับนะอยู่ในตลับหลังปิดจะมีคราบแดงๆนะครับในแผ่นส้มๆที่อยู่ด้านหลังจะติดหลังมาด้วยนะครับติดหลังพระมาด้วยดู จะออกแดงๆนะครับดอกแดงนี้นอนกรอบจริงนะครับนอนกรอบมาเลยนะครับองค์นี้เอา300ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ300 บาทนะครับ300 บาท หลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็สมเด็จองค์นี้พี่หมายเลข4นะครับเนื้อสวยมากนะครับทั้งเนื้อทั้งเนื้อทั้งความเก่าทั้งมวลสารนะครับทั้งเนื้อทั้งความเก่าทั้งมวลสารครับพี่นี่ครับนะก็ทรงก็สวยนะครับทรงก็สวยพระก็สวยฟอร์มก็ดีพิมพ์ก็ลึกนะครับทุกๆอย่างบอกเลยว่าลงตัวนะครับทุกๆอย่างบอกเลยว่าลงตัวนะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นี่คราบเหือนะครับนะเม็ดมวลสารเป็นก้อนๆนะครับคราบเหือและเม็ดมวลสารที่เป็นก้อนๆไอ้อย่างเงี้ยไม่น่าพลาดนะครับจริงๆเลยองค์เนี้ยไม่น่าพลาดดูเนื้อเนี่ย ปริแยะรั่นนะครับปริแยะรั่นเนื้อแบบนี้ไม่น่าพลาดเอา300 บาทนะครับหมายเลข4หมายเลข4ไป300นะครับหมายเลข4พี่นะ300 บาทนะเอาแบ่งปันที่นะครับหมายเลข4ซะด้วยนะครับหมายเลข4เอา300นะครับแบ่งปันไปต่อนี่ครับนะองค์นี้พี่นี้เหรียญสวยมากนะพ่อเดิมใครไวใครได้นะสำหรับพ่อเดิมเหรียญนี้นะครับขอบกระบอกเนี่ย ดูเนี่ยเอามาแบ่งปันให้ในราคา300ดูหน้าพระดูเนื้อพระเนี่ย นี่ขอบกระบอกเนี่ยนะครับขอบกระบอกหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมเหรียญยอดนิยมเลยพี่นะเหรียญยอดนิยม2482นะเหรียญยอดนิยมดอกจันโค้ง2482เนื้อพระหน้าพระองค์นี้นะครับนะความสวยสวยมาก300นะครับ300ครับพี่เหรียญพ่อเดิมนะครับใครไวใครได้ใครไวใครได้นะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเขาเรียกว่างบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อดิน ซึ่งเป็นดินที่แกร่งเก่าแห้งดินที่แกร่งเก่าและแห้งนะครับเป็นงบน้ำอ้อยโอ้โหแล้วมันสุดยอดจริงนะดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดินะครับแล้วเนื้อเขาก็สุดยอดจริงนะครับงบน้ำอ้อยนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับงบน้ำอ้อยเป็นของกำแพงเพชรหรือเปล่านะครับเป็นของกำแพงเพชรหรือเปล่าอันนี้นะครับอันนี้ก็น่าค้นคว้านะครับน่าค้นคว้าน่าศึกษาแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยดูราดำเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูราดำด้านหลัง เอางี้แล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะเอา300นะครับง่ายๆง่ายๆสั้นๆเลยพี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปเป็นอย่างไรบ้างนะพี่นะเนื้อเหลืองออกเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวร่องรอยการหล่อคราบเบ้าดำๆนะครับนะติดตามซอกลึกๆนะครับแล้วก็จะมีหลุมกรวดต่างๆนะครับองค์นี้ก็ดูด้านหลังเนี่ยดูตัวหนังสือเนี่ย นะครับดูตัวหนังสือดูความชัดเจนนะครับดูตัวหนังสือดูความชัดเจนครับพี่สำหรับเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปองค์นี้นะเอา300เอานะครับ300พี่ดูหน้าพระแล้วกันนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับก็จะเป็นเหรียญนะเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่นะครับพี่ดูพื้นผิวเหรียญซะก่อนนะครับเหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับเลี่ยมน้ำตาลมาเดิมเลยพี่นะครับมาเดิมเลยนะพี่นะดูดิความคมฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนะมีตัวทอทหารอยู่ตรงปลายบนรอเรือด้วยไหมตัวทอทหารเห็นไหมอันนี้สวยพี่ผิวไฟแดงๆเลยนะครับสวยมากสวยและผิวไฟแดงๆเลยพี่นะครับนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่ เหรียญนี้เอาไป300 บาทครับพี่นะครับ300 บาทพี่นะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะครับขอ300 บาทนะครับแบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งเป็นหมายเลข5นะครับเป็นหมายเลข5องค์นี้น่าจะลงกู่นะครับองค์นี้น่าจะลงกู่เพราะว่าหนึ่งคือคาบกรุนะครับคาบน้ำมันตังอิ้วคาบเขาเรียกอะไรคาบฟองเต้าหู้นะครับคาบฟองเต้าหู้ร่องรอยความเก่านะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับที่เป็นธรรมชาตินี่โดนคาบกาวเนี่ยกาวยังติดอยู่เลยนะครับกาวยังติดอยู่เลยพี่ด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังเป็นกระเบอะเลยเนี่ย นะครับด้านหลังมันเป็นกระเบอะเลยพี่นะครับนะลอกไม่ออกไม่กล้าไปลอกนะครับนะไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรเนี่ยนะครับนะใสๆเนี่ยคราบเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับเขาจะเป็นชั้นๆฟ้าๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าอันนี้มันติดอยู่กับอะไรนะ เนี่ยอันนี้ไม่รู้ติดอยู่กับอะไรพี่อันนี้น่าศึกษามากน่าจะเป็นพิมพ์อกคุดปะหรือเป็นพิมพ์อะไรเนี่ยเอางี้ดีกว่าผมแบ่งปันให้ศึกษาหาความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับหมายเลข5 300 บาทอันนี้เก่าแน่นอนพี่นะครับนะอันนี้เก่ามากเนี่ยแต่แค่ว่าไม่รู้ว่าเป็นกู่ไหนนะครับบางหุ่นพรมไหมนะครับบางหุ่นพรมไหมพี่เอาหมายเลข5ไป300นะครับหมายเลข5อันนี้น่าศึกษานะครับอันนี้น่าศึกษาพี่พระมันเดิมพระได้เดิมมาพี่นะครับหมายเลข5 300นะครับหมายเลข5 300ไปต่อกับพี่นะครับพระเนื้อดิน สำหรับพระเนื้อดินองค์นี้เป็นพระลีลานะครับเป็นพระลีลาเนื้อดินเก่า นะครับซึ่งอันนี้เก่าเก่าและเก่ามากนะครับไม่ใช่เก่าธรรมดานะเก่าและเก่ามากนะครับซึ่งเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับด้านหลังดูดิดูความแห้งดูร่องรอยการกดปลายนิ้วมือดูความแห้งความเก่านะครับนะธรรมชาติพระโดยรวม องค์นี้300นะครับพระลีลาข้างรัศมีนะครับนะข้างที่เป็นเส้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 นวิ่งเนี่ย ข้างรัศมีนะครับขออนุญาตเรียกคำนี้นะครับ300 บาทนะครับ300 บาท300แล้วก็โอ้โหองค์นี้เลยนะครับองค์นี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับเส้นได้อันนี้สวยมากนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูคราบทองดูความแกร่งความเก่าดูเนื้อดูคราบทองดูความแกร่งและความเก่านะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นพระที่ไม่ธรรมดานะครับเป็นพระที่ไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูเกศนะครับนะและดูรักดำนะครับนะรักดำเขาแห้งจริงหรือเปล่ารักดำเขาแห้งจริงหรือเปล่า นะครับนี่ดูอีกด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหอันนี้ใสเลยใสจนเห็นเม็ดมวลสารนะไม่ได้ใสธรรมดานะใสจนเห็นเม็ดมวลสารที่มันเป็นเม็ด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 เห็นไหมนะครับแล้วรอยปีบรอยแย้รอยลั่นนะครับดูขอบข้างเนี่ย เก่าสักขนาดนี้พี่จะพลาดได้ไงเก่าสักขนาดนี้พี่จะพลาดได้อย่างไรนะครับนะใครไวใครก็ได้ไปนะครับเอา400เส้นได้นะครับนะองค์นี้หมายเลข6นะครับหมายเลข6เอา400นะครับหมายเลข6เอาเขียนก่อนนะครับนะหมายเลข6ขอ400บาทนะครับไม่มีอีกแล้วพี่ นะครับไม่มีอีกแล้วเส้นได้เนื้อแบบนี้นะครับแล้วก็ องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โหองค์นี้เป็นปรุหนังนะครับปรุหนังองค์นี้บางมากบางแบบบางถึงบางที่สุดนะครับนะบางถึงบางที่สุดครับพี่อันนี้บางมากๆนะครับนะไม่มีแล้วพี่บางกว่านี้นะครับบางกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนี่ดูความเก่าเนี่ย นะครับบางกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับนะเนื้อสวยมากเก่าแห้งเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินเงินสวยมากเก่าและแห้งนะครับเก่าและแห้งครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย400พี่นะครับปรุหนังสภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมปรุหนังสภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อม400บาทนะครับนะขอ400บาทองค์นี้เนื้อชินเงินครับพี่นะครับ400สวยจริงนะครับอันนี้สวยเต็มฟอร์มนะครับสวยเต็มฟอร์มเตารีดหลวงปู่ทวด สำหรับเตารีดตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่ดูค่าเบ้านะครับนะดูค่าเบ้าดูความเก่านะครับดูค่าเบ้าดูความเก่าต่างๆนะครับนะตามซอกลึกความแห้งนะพิมพ์สวยนะนี่พิมพ์05นะปี05อันนี้นิยมเลยนะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเลยดูการแทงตะไบนะพี่นะไม่หยาบมากและไม่ละเอียดมากนะครับแทงไปในทิศทางเดียวกันนะครับเนื้อนี่ต้องได้เนื้อต้องได้อายุพี่ปี05เนาะองค์นี้เอา300นะหลวงปู่ทวดเตารีด300บาทนะครับ300บาทแล้วองค์นี้วางหน้าหรือเปล่าพี่มีตะกรุดด้วยนะครับอันนี้แปลกตาแปลกใจนะครับดูฝั่งดิ นี่ดูเขาฝังได้พระนี่เนื้ออย่างดีเนื้อสวยมากดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่พระเนื้ออย่างดีพระอย่างสวยนะครับเนื้อดีพระสวย เห็นไหมเนื้อดีพระสวย ไม่ธรรมดานะครับองค์นี้ไม่ธรรมดาแล้วพี่ ใครไวใครได้นะครับแบ่งปันกันศึกษานะครับแบ่งปันกันศึกษาครับพี่ใครไวใครได้นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยโหนี่แกร่งมากทั้งแกร่งทั้งเก่านะครับนะทั้งแกร่งทั้งเก่าแล้วดูตะกรุดเนี่ย นะครับแล้วดูตะกรุดเนี่ย นี่ไม่ธรรมดาพี่นะครับรอยสับรอยตัดแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วองค์นี้นะครับเอา300นะวังหน้านะครับหลังมีตะกรุด2ดอก300บาทนะครับเหรียญพ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญนี้เป็นขอบอะไรขอบกระบอกปะ นี่ขอบกระบอกปะเนี่ยเนี่ยดูดิเหรียญขอบกระบอกปะเนี่ยน่าจะเป็นขอบกระบอกนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดาพี่นะครับขออนุญาตนำกรรไกรตัดให้ชมนะครับนะขออนุญาตนำกรรไกรตัดให้ชมเลยแล้วกัน นะเพื่อความสบายใจและความชัดเจน นะครับเพื่อความสบายใจและความชัดเจนครับพี่นะครับเดี๋ยวตัดให้ได้รับชมเนี่ย อันนี้หลวงพ่อกันวัดพญาตครับพี่นะครับขอบกระบอกวะเนี่ย อุ้ยไม่มีไม่ค่อยได้เจอนะดูดิ นะครับไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะครับนะหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับนะได้เป็นพิมพ์อะไรขอเบ็ดหรือพิมพ์อะไรเนี่ย นะครับอันนี้คือสภาพพระที่ได้มาเดิมๆนะครับเอา300เอาพอกันใครไวใครได้แนวนะใครคิดไวใครได้องค์นี้นะใครคิดไวใครได้300นะพอกันวัดพญาตพอกันแล้วก็องค์นี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญเก่าพี่นะเหรียญเก่าเก็บ นะครับซึ่งเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญราชการนะครับน่าจะเป็นเหรียญราชการนี่เหรียญเก่าเก็บเลยพี่นะเหรียญดูง่ายสบายตาไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับเป็นเหรียญของรัชกาลที่1นะครับเป็นเหรียญของรัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรี แนวแห่งราชวงศ์จักรีครับพี่ดูเลย เอางี้แล้วกันพี่เหรียญนี้เอา300นะครับ300 บาทนะครับรัชกาลที่1อันนี้น่าเก็บนะครับน่าเก็บแล้วอยู่ดูเขาเลี่ยมเก็บไว้เดี๋ยวอันนี้น่าเก็บเอา300นะครับเหรียญราชวงศ์นะพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่อันนี้เป็นหมายเลข7นะครับหมายเลข7ซึ่ง มีเขาเรียกอะไรมีความเก่าแกร่งแห้งนะครับนะเก่าแก่งและแห้ง ดูเนื้อได้นะดูเนื้อได้นะครับของมันเขาเรียกอะไรของมันดูกันได้ด้วย นะครับดูเนื้อดูความแกร่งดูความเก่าดูมุมมองดูมิติองค์พระนะครับนะ ทุกๆอย่างนะครับโดยรวมทุกๆอย่างโดยรวมครับพี่นี่ดูความแกร่งดูด้านนี้เนี่ย โอ้โหรอยปีระยะนี่ข้าวน้ำมันตังอิ้วนะแล้วนี่ข้าวน้ำมันตังอิ้วโอ้โหแล้วเดิมจริงๆเนี่ย แก่งเก่าแห้งนะครับแก่งเก่าแห้งรอยสับตอกรอยปีรอยแย้รอยลั่นนะครับรอยสับตอกรอยปีรอยแย้รอยลั่นนะค่าความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะพี่นี่ร่องรอยการลั่นอีกด้านหนึ่งนะครับองค์นี้ขอหมายเลข7นะ500 บาทนะครับใครไวใครได้พี่หมายเลข7นะครับหมายเลข7ดูพิมพ์เนี่ย ไม่มีอีกแล้วแห้งแบบนี้เก่าแบบนี้นะครับแกร่งแบบนี้500 บาทนะครับใครไวใครได้หมายเลข7นะครับขออนุญาตเขียนขออนุญาตเขียนครับพี่หมายเลข7 500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ